สวัสดีครับ วันนี้จะมาแบ่งปันการเพิ่มคีย์บอร์ดจีนในโทรศัพท์ Huawei P ยี่สิบ หรือว่า Huawei รุ่นใกล้เคียงกันก็คงน่าจะใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับ เริ่มแรกเรามาที่ Setting นะฮะ Setting แล้วก็มาหาตรง Language and Input อยู่ใน System นะฮะ ลงมาเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยเอาใหม่นะฮะ เริ่มแรกมาที่ Setting แล้วก็ลงมาด้านล่างสุด ล่างสุดจะมี System System แล้วก็เข้ามาตรงนี้ Language and Input กลางๆหน้านะครับ เข้าไป แล้วก็ Language Language นี่คือเครื่องเอ่อเข้าไป Language มีของของของเราสุดตอนนี้มี English Thai แล้วก็เจนถีจงเหวิน แล้วก็เอ่อเจนถีจงเหวินฮ่องกง มีไชน่ากับฮ่องกงสองอันเลยนะฮะ เวลาเราจะเพิ่มภาษาเราก็มาที่ add language Internet Access Allow อ่าปุ๊บก็จะมีภาษามาให้เราเพิ่มนะฮะ ที่เราเราซื้อเพิ่มไปแล้วมี English Thai แล้วก็เจนถีจงเหวินจงกัวเจนถีจงเหวินเซียงกังนะ ถ้าใครยังไม่มีก็เลื่อนลงมาหาข้างล่างค่ะ ข้างล่าง ส่วนใหญ่จะอยู่ล่างๆเลยนะฮะ Chinese เนี่ยฮะ ล่างสุดเลยจะเป็นฝานถี่จงเหวินนะ อักษรจีนตัวเต็ม เจนถีจงเหวินอักษรจีนตัวย่อ ใครยังไม่มีก็ลองสมมติลองเข้าไปดูที่เจนถีจงเหวินก็มีให้เลือก เอ้าเหมือนซินเจียปัว แล้วก็คงมีเซียงกังกับมีเอ่อไชน่านะฮะของเราซื้อเลือกเซียงกังกับไชน่าไปแล้วก็เลยไม่อยู่ในนี้ พอเรา add language เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มพิมพ์ลองมาหาคีย์บอร์ดดู คีย์บอร์ดเราก็อยู่ในนี้นะฮะ ไทย English แล้วก็ Chinese Chinese ก็อยู่ตรงนี้ สมมุติเราจะพิมพ์นี้นี้กดพินอินพิมพ์หนี แล้วก็มาเลือกขึ้นโชว์หนีตรงนี้เราก็เลือกหนีตรงนี้นะฮะ นี่วิธีการพิมพ์เนี่ย นอกจากใช้พินอินพิมพ์แบบนี้แล้ว ยังสามารถใช้มือเขียนด้วย โดยการขึ้นมาดูดูแถบตรงนี้นะฮะ แถบบนคีย์บอร์ด แถบบนคีย์บอร์ดแล้วก็เลื่อนไปมาให้มาทางทางขวาสุดนี่นะฮะ แล้วก็มาตรงตรงไอคอนที่เป็นรูปคีย์บอร์ดแล้วก็เข้าไป พอเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีให้เลือกคีย์บอร์ดของจีน เฉพาะจีนก็มีหลายชนิดละ ข้างล่างเป็น full pin full key pinyin ก็เมื่อกี้ใช้อยู่ เราก็เลื่อนไปเปลี่ยนนะ handwriting โอเค สมมุติเราเลือก handwriting เอาเขียนนี้ ไว้เขียนช้าไปไม่ได้ต้องเขียนเร็วหน่อย นี่ อ่า เสร็จแล้วก็มาเหมือนเดิม สมมุติว่าคีย์บอร์ดต้องการเปลี่ยนอีก มากดที่คีย์บอร์ดข้างบนแถบนี้ปึ๊บ stroke อ่า พิมพ์แบบ stroke ก็ได้นะครับ บางคนถนัดแบบนี้ จะพิมพ์นี้ก็พิมพ์เพียสู้เพียเหิงเจอสู้เพียเตียน อ่ะขึ้นมาหนีเหมือนเดิม โอเค พิมพ์ได้แล้วแบบนี้ นี่คือ stroke สมมติเปลี่ยนอย่างอื่นได้อีกไหมเอาหมดแล้วฮะ การพิมพ์ภาษาจีนก็บนคีย์บอร์ด อันนี้ก็ได้สามอย่าง stroke handwriting แล้วก็พินอิน ยังมีคีย์บอร์ดแบบเก้าคีย์พินอินแบบสมัยโบราณอีกนะฮะ อันนี้ก็ใช้พินอินพิมพ์เหมือนกัน แต่ว่าคีย์บอร์ดเป็นแบบโทรศัพท์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กดปุ่มแบบโนเกียสมัยก่อนแบบนั้นนะฮะ หวังว่าวันนี้คงจะได้ประโยชน์กันทั่วหน้านะครับ ขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ